الحمد لله الحمد لله العظيم في قدره العزيز في قهره العليم بحال العبد في سره وجهره ويسمع أنين المظلوم عند ضعف صبره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมที่อัลลอฮฺตะอาลารักทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ ผู้ทรงอำนาจ เหนือทุกสรรพสิ่ง อัลลอฮ์ ผู้ทรงสร้างทุกอย่างมาด้วยพลังอำนาจและการกำหนดของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลวร้าย ล้วนอยู่ในกำหนดกอฎอกอดัรของ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น พระองค์กำหนดทุกอย่างให้ดำรงไปตามพระประสงค์ พระองค์บอกให้เรารู้ ว่าปัญหาของชีวิตเราคืออะไรและพระองค์ก็บอกวิธีการแก้ปัญหานั้นๆดังนั้นแม้ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ปัญหาส่วนตัวปัญหาสังคมปัญหาในระดับโลกปัญหาระหว่างมุสลิมกับศัตรูของพวกเขา อยู่ในกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาทั้งสิ้น และวิธีแก้ปัญหา ก็เป็นกำหนดของอัลลอฮฺตะอาลาเช่นเดียวกันอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนากุลชัยอิน คอลักนาฮูบิกอดัร แท้จริงแล้วเราได้สร้างทุกอย่างมาในโลกนี้ด้วยกำหนดของเรา พี่น้องครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่เลวร้ายที่ประชาชาติมุสลิมต้องเจอ ล้วนมาจากกำหนดของอัลลอฮ์ คำถามของเราก็คือเวลาที่เราเจอกับปัญหาต่างๆเราต้องเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่อัลลอฮ์กำหนดมาเราจะต้องทำตัวอย่างไร แน่นอนปัญหาหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ ปัญหามาจากอัลลอฮ์ทางแก้ก็มาจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน ตามวิถีทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาเป็นซุนนะตุลลอฮ์ ซุนนะห์แนวทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ เวลาที่เรามีปัญหาเราจะต้องแก้และเราจะต้องมีมูลเหตุที่จะแก้ปัญหา ภาษาอาหรับเรียกมันว่าอัลอัสบาบ มีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นเราจะต้องหามูลเหตุที่จะแก้ปัญหานั้น เหมือนกับที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้พูดถึงซุลกอรนัยน์ อินนามักกันนาฮุฟิลอัรฎิวะอาตัยนาฮุมินกุลลิชัยอินซะบะบะ ฟะอัตบะอะซะบะบะ อัลลอฮ์ตะอาลาประทานความรู้ประทานอัสบาบให้กับซุลกอรนัยน์ซุลกอรนัยน์ เป็นบ่าวที่ดีเป็นราชาเป็นกษัตริย์คนหนึ่งในแผ่นดินของอัลลอฮ์ตะอาลาที่ปกครอง แผ่นดินตั้งแต่ทิศตะวันออกจนถึงทิศตะวันตกปราบบรรดาผู้คนในยุคของท่านจนหมดสิ้นด้วยความรู้ด้วยมูลเหตุที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้กับท่าน พี่น้องครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เกิดปัญหาเราจะต้องหาอัสบาบที่จะไปแก้ปัญหาเหล่านั้นเพียงแต่ว่า อัสบาบหรือมูลเหตุที่จะใช้แก้ปัญหานั้นบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเราเรียกมันว่าอัลอัสบาบอัลกานียะห์ มูลเหตุที่เราสัมผัสได้ มูลเหตุที่เราเข้าใจได้ว่ามันทำงานยังไงอย่างเช่น เวลาที่เราหิว เราก็ต้องกินเพื่อที่จะให้หายหิว การกินคืออัสบาบเกานียะห์เป็นเรื่องปกติ เวลาที่เราป่วยเราต้องรักษาต้องหายามารักษาการใช้ยารักษาโรคเป็นอัสบาบเกานียะห์ปกติที่เราต้องใช้ เวลาที่เราต่อสู้กับศัตรูมีสงคราม ก็ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องมีการจัดการมีการวางแผนเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูในสมรภูมิได้ คืออัสบาบเกานียะห์ เหมือนที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้สั่งบรรดาผู้ศรัทธาว่า วะอะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกุวะตินวะมินริบาติลค็ยล ตุรฮิบูนบิฮิอะดูวัลลอฮิวะอะดูวะกุม จงเตรียม วะอะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุม อะไรที่พวกเจ้าสามารถจะเตรียมได้เพื่อไว้ใช้ต่อสู้กับศัตรูในสมรภูมิก็จงเตรียม วะมินริบาติลค็ยลถ้าสมัยก่อนเขาสู้รบเขาต้องใช้ม้า ต้องใช้สัตว์พาหนะอย่างดีก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เหล่านั้นเอาไว้ในการที่จะข่มขู่ศัตรูและเอาชนะศัตรูในสงคราม เหล่านี้คืออัสบาบเกานียะห์ อัสบาบอีกประเภทหนึ่งคืออัสบาบุนชะรอียะห์ หมายถึง มูลเหตุที่เราดูเผินๆเราไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไง เราไม่สัมผัสเราสัมผัสมันไม่ได้ เรา เราไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรยังไงแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้เราทำมีคำสั่งจากอัลลอฮฺตะอาลาในอัลกุรอาน มีคำสั่งมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสุนนะห์ของท่าน เวลาที่เราหิวเรากินข้าวเป็นอัสบาบเกานียะห์แต่พร้อมๆกับการที่เรากินข้าวเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาไหม เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาว่าอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีมารซักตะนาวะกินาอะซาบันนาร์การขอดุอาของเราคืออัสบาบชะรอียะห์ เวลาที่เราป่วยเราหายามารักษาเป็นอัสบาบเกานียะห์แต่พร้อมๆกันนั้นเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาไหมให้พระองค์ทำให้โรคของเราหายไปการขอดุอาต่ออัลลอฮ์เราเรียกว่าอัสบาบชะรอียะห์ เช่นเดียวกันเวลาที่อยู่ในสมรภูมิ กองทัพของมุสลิมทหารของท่านนบีซอฮาบะห์ของท่านนบีเวลาที่อยู่ในสมรภูมิอัสบาบเกานียะห์พวกเขาก็เตรียมตัวแต่พร้อมๆกันนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สั่งพวกเขาว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานู อิซาลกีตุมฟิอะตัน ฟัสบุตู วัซกุรุลลอฮะละอัลละกุมวัซกุรุลลอฮะกะซีรันละอัลละกุมตุฟลิอูน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเวลาที่เจ้าประจันบานกับศัตรูในสมรภูมิ จงทำให้เท้าของเจ้ามั่นคงจงยืนหยัดอยู่ในการต่อสู้และจงซิกเกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับชัยชนะพี่น้องครับ การซิกเกร มันช่วยได้ยังไง มันไม่ใช่อัสบาบเกานียะห์แต่มันเป็นอัสบาบชะรอียะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนให้เรา ปฏิบัติ มันเป็นมูลเหตุตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดว่ามันสามารถจะช่วยเราได้ บางทีพวกเรายึดโยงอยู่กับอัสบาบเกานียะห์ จนเกินไป เรายึดติดอยู่กับอัสบาบประเภทที่หนึ่งจนเราไม่สามารถเราไม่เชื่อในอัสบาบประเภทที่สอง เวลาที่เราบอกว่าขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆมีความรู้สึกว่ามันจะช่วยอะไร มันมีประโยชน์อะไรการขอดุอา ซุบฮานัลลอฮ์ ทั้งทั้งที่ สิ่งที่เราทำเป็นอัสบาบเกานียะห์เหมือนกัน และดุอาก็เป็นอัสบาบเหมือนกันและเป็นอัสบาบที่บางทีมันอาจจะมีพลังมากกว่าอัสบาบประเภทแรก แต่เรามีความรู้สึกว่าอัสบาบประเภทที่สองที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่งให้เราทำเนี่ยเหมือนมันไม่สามารถจะทำอะไรได้ เป็นเพราะอะไร ซุบฮานัลลอฮ์การขอดุอาเป็นอัสบาบุนชะรอียะห์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราอย่าดูแคลนการขอดุอาต่อ Allah سبحانه และ تعالى อย่าพูดว่าทำได้แค่ขอดุอาหรือไม่ใช่ครับ มันเป็นอักัลลุกุดเราะห์ เป็นความสามารถน้อยที่สุดที่เราสามารถจะทำได้แต่มันเป็นอะซอมุอุจเราะห์ ผลของมันเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นอย่าดูแคลนการขอดุอาต่อ Allah سبحانه และ تعالى อิบนุลกัยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านบอกว่ายังไง วัดดุอาอุมินอันฟะอิลอัดวิยะฮ์ วะฮุวะอะดูอุลบะลา يدفعه ويعالجه ويمنع نزوله ويرفعه أن يخففه إذا نزل وهو سلاح المؤمن ดุอาคือสิ่งที่จะมาแก้ปัญหาได้ดีที่สุด ดุอาคือสิ่งที่เยียวยาได้ดีที่สุดมันเป็นศัตรูกับบาลา ถ้ามีบาลาขึ้นมาเราขอดุอาอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้บาลานั้นหมดไป มันสามารถที่จะทำให้ความทุกข์ยากของเราที่เราประสบอยู่เบาบางลงได้ ถ้ามันไม่หมดไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ลบไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้ปัญหาที่เราเจอเบาบางลง และมันเป็นอาวุธของผู้ศรัทธา เพียงแต่ว่าวะละฮูมะอัลบะลาอิซะลาสุมะกามาต การขอดุอาของเราต่อหน้าบาลาเนี่ยมันมีอยู่สามสถานะ สถานะที่หนึ่งอันยะคูนะอักวามินัลบะลาอิฟยัดฟะอุ ดุอาที่เราขอ เราขอได้อย่างเข้มข้นแข็งแกร่ง ใหญ่กว่าบาลาที่เราเจอเพราะฉะนั้นดุอาก็สามารถที่จะลบบาลานั้นได้ แต่อันที่สองบางทีมันการขอดุอาของเรามันขาดพลัง อันยะคูนะอัฎอัฟมินัลบะลา บาลายิ่งใหญ่แต่เราขอดุอาแบบเล็กๆเราขอดุอาแบบไม่แบบเกรงใจเราขอดุอาแบบไม่สนใจเราขอดุอาแบบผ่านๆฟะยักวาอะลัยฮิลบะลาฟะยุซาบุบิฮิลอับดุ วะลากินกัดยุคัฟฟิฟุฮุวะอินกานะฎออีฟัน ขอดุอาน้อยกว่าบาลาที่เจอไม่สามารถจะแก้ปัญหาบาลาได้แต่อย่างน้อย มันช่วยทำให้วิกฤตที่เราเจอเบาบางลงได้ และอันที่สามอันยะตะกาวะมะวะยัมนะอุกุลวาฮิดมินฮุมาศาฮิบะฮู ระหว่างดุอากับบาลามันเท่ากันเพราะฉะนั้นแบ่งกันชนะ ชนะบ้างครั้งหนึ่งแพ้ครั้งครั้งหนึ่งตามแต่ความสามารถที่บ่าวจะขอดุอาต่อ Allah سبحانه และ تعالى เพราะฉะนั้น บางทีสิ่งที่เราต้องถามก็คือว่าที่เรารู้สึกว่าดุอาไม่ได้ช่วยอะไรมันเป็นเพราะตัวดุอาหรือว่าเพราะตัวเรา ดุอามันมีพลังของมันแต่คนที่ขอดุอาขอดุอายังไงนี่น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจ พี่น้องครับในสงครามบาดัร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับข่าววะฮยูจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ว่าสงครามบาดัรท่านจะชนะอย่างแน่นอน มีหะดีษที่รายงานจากอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อินนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยูรีนามะซาริออะฮลิบัดร บิลอัมซิยะกูลฮาซามะศรอฟุลานินกะดันอินชาอัลลอฮ์ ท่านนบีในสงครามบาดัรนี่ท่านไปชี้เลยว่าตรงนี้คนนั้นจะตายตรงนี้คนนั้นจะตายมุชริกีนมุชริกีนคนนี้จะตายตรงนั้นหัวโจกมุชริกีนคนนี้จะตายตรงนั้นท่านบอกหมดเลยก่อนที่สงครามจะเกิดท่านรับวะฮยูมาจากอัลลอฮ์แล้ว กาลอุมัร فوالذي بعثه بالحق ما أخطأوا الحدود التي حد رسول الله صلى الله عليه وسلم ปรากฏว่าพอสงครามเกิดขึ้น ตาม คนที่ตายตามจุดคนที่ตายในพวกมุชริกีนเนี่ยไม่ได้ออกไปจากจุดที่ท่านนบีชี้เลยแต่อย่างใด พี่น้องครับ วะฮยูมาบอกล่วงหน้าแล้วว่าจะได้รับชัยชนะแต่ท่านนบีอยู่เฉยๆไหม ท่านนบีไม่ได้ทำอะไรเลย ซุบฮานัลลอฮ์ไม่ใช่ ในขณะที่วะฮยูมาบอกแล้วว่าจะได้รับชัยชนะแต่คืนนั้นท่านนบีขอดุอาว่าอย่างไง ในหะดีษอีกบทหนึ่งที่อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเล่าให้ฟังเองอีกเช่นเดียวกันท่านบอกว่าลัมมา กานะยะมุบัดรนซรรอซูลุลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลัลมุชริกีนวะฮุมอัลฟุน ท่านนบีเห็นศัตรูมาเป็นจำนวน หนึ่งพัน คน วะอัศฮาบุฮุ ثلاثمائة وتسعة عشر رجلا ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์มีเพียงแค่สามร้อยสิบเก้าคน فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه فجعل يهتف بربه اللهم أنجز لي ما وعدتني اللهم آتي ما وعدتني اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض ท่านนบีหันไปที่กิบละห์ ยกมือขอดุอาขอดุอาขอดุอาเรียกร้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หยุด ได้รับข่าวแล้ว ว่าจะชนะแต่ท่านไม่หยุดที่จะใช้อัสบาบชะรอียะห์ในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลา ซุบฮานัลลอฮฺ فما زال يهتف بربه مادا يديه مستقبل القبلة حتى سقط رداؤه عن منكبيه ท่านนบียืนขอดุอาอยู่ตั้งนานจนกระทั่งผ้าคลุมไหล่ของท่านหลุดออกไปจากร่างกายของท่านจนกระทั่งท่านอบูบักรต้องเอามาใส่ และมาพูดกับท่านว่ายานบียัลลอฮ์กะฟากะมุนาชดะตุกะร็อบบักฟะอินนะกะซยุนฟะอินนะฮูซยุนจิซุละกะมาวะอะดัก อบูบักรต้องมาพูดกับท่านนบีให้ท่านหยุดขอดุอาบ้าง ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับเพราะฉะนั้นอย่าดูแคลน การขอดุอาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala โดยเฉพาะในยามวิกฤตเช่นนี้ที่พี่น้องของเรากำลัง มีความจำเป็นต่อการดุอาของเรา อย่างอื่นเราไม่สามารถที่จะส่งไปให้พวกเขาได้แล้ว เหตุใดเราจึงไม่ส่งสิ่งที่เราสามารถจะทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือแรงดุอาที่เราต้องขอจาก Allah Subhanahu Wa Ta'ala بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับตัวอย่างการขอดุอาของท่านนบี เวลาที่เกิดวิกฤต กับประชาชาติมุสลิมครั้งหนึ่ง ท่านนบีได้ขอดุอาในกุนูตนาซิละห์ ที่มาที่ไปของกูนูตนาซิละห์มีหลักฐานหลายหลักฐานหนึ่งในจำนวนหลักฐานเหล่านั้นก็คือ หลักฐานที่เป็นหะดีษ จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านบอกว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กานะอิซากาละซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮ์ฟิรรักอะติลอาคิเราะติมินศอลาติลอิชา กะนะตะ ท่านนบีหลังจากที่ท่านกล่าวว่าซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮ์ในรักอะห์สุดท้ายของละหมาดอิชา ท่านได้กล่าวดุอากุนูตให้กับพี่น้องมุสลิมซอฮาบะห์บางคนในสมัยของท่าน ท่านขอดุอาว่าอย่างไงนี่เป็นเป็นละฟัซสำนวนดุอากุนูตนี่อาจจะหลากหลายแต่อันนี้สั้นที่สุดแล้ว อัลลอฮุมมะอันจิอัยยาชอิบนุอบีรบีอะห์ อัลลอฮุมมะอันจิลวะลีดอิบนุลวะลีด อัลลอฮุมมะอันจิซะละมะห์อิบนุฮิชาม อัลลอฮุมมะอันจิลมุสตัฎอะฟีนมินัลมุอ์มินีน อัลลอฮุมมะชดุดวะฏอะตะกะอะลามุฎร อัลลอฮุมมะจอัลฮาอะลัยฮิมซินีนกะซินียูซุฟ นี่คือดุอากุนูตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน สมัยของท่านยาอัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ อัยยาชเป็นอบีรอบีอะห์ปลอดภัยด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ได้โปรดทำให้อัลวะลีดอิบนุลวะลีดปลอดภัยด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ได้โปรดทำให้ซะลามะห์บินฮิชามปลอดภัยด้วยเถิดท่านระบุชื่อของซอฮาบะห์แต่ละคนที่กำลังประสบปัญหาเลยแล้วท่านก็รวมทั้งหมดว่าอัลลอฮุมะอันจิลมุสตัฎอาฟีนมินัลมุอ์มินีน โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดทำให้คนที่ถูกข่มเหงจากบรรดาผู้ศรัทธาได้ปลอดภัยด้วยเถิดอัลลอฮุมะชดุดวะตอะตะกะอะลามุดรยาอัลลอฮ์ได้โปรดลงโทษพวกมุดรพวกมุดรก็คือคนที่กีดขวาง คนที่ทำร้ายซอฮาบะห์ของพวกท่านในสมัยของท่านนบีพูดชื่อมุดรเลยอัลลอฮุมะชดุดวะตอะตะกะอะลามุดรได้โปรดลงโทษพวกมุดรอัลลอฮุมะจอัลฮาอะลัยฮิมซินีนขอให้พวกเขาเจอกับความแห้งแล้งความลำบากเหมือนกับที่มันเคยเกิดขึ้นในสมัยของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นี่คือดุอากุนูตตัวอย่างดุอากุนูตสั้นๆเพราะฉะนั้นพี่น้องครับณเวลานี้ นี่คือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดอย่าหยุดที่จะขอดุอาให้กับพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์จนกว่าสถานการณ์จะกลับมาสู่ความปลอดภัยความสันติสุขอีกครั้งหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลีอิบราฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอาลีอิบราฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตوالمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين اللهم أنج أهلنا في فلسطين اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في فلسطين اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم عليك باليهود الغاصبين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.